สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ เอารถ เที่ยวกัน ในสัปดาห์นี้นะคะครูจะมอบเป็นใบงานเรื่องทักษะการจัดการในการทำงานบ้านนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ อันนี้จะเป็นใบงานกลุ่มนะคะรับไปก่อนส่วนอันนี้จะเป็นใบความรู้ ใบความรู้ที่ครูมอบให้ก็จะไปศึกษาควบคู่กับ ในช่วงที่ครูสอนออนไลน์ในช่วงบ่ายนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะเน็ตเป็นยังไงบ้างคะใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้
ใช้ได้ครับ
ครับ
มานิดหน่อย
ใช้ได้ครับเป็นเหล็กโอเคแล้วกัน
โอเคค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องทักษะการจัดการในการทำงานบ้านนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะขอทบทวนในเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วก่อนสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนกันไปนะคะในเรื่อง เครื่องใช้ ที่ใช้ในการทำงานบ้านนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนดีไหมคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะบอกอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านมาคนละหนึ่งอย่างพร้อมกับบอกวิธีใช้ ใครจะบอกครูเป็นคนแรกเอ่ย
ผมครับ
ครับพร้อมพัดครับอะไรครับ
ไม้ปัดขนไก่
ใช้ทำอะไรเอ่ย
ใช้ปัด ฝุ่นหรือปัดหยากไย่
โอเคเก่งมากๆพร้อมพัดบวกให้1คะแนนเลยอ่ะใครจะบอกครูอีกคนต่อไป
เน็ตค้างครับเมื่อกี้
โอเคครับอ่ะ จักรพัฒน์จะบอกครูได้ไหมคะอุปกรณ์ในการ
โอเค
ทำความสะอาด
ครับ
ครับ
ไม้ถูพื้นไว้ถูพื้นบ้านและถูห้องน้ำครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับจักรพัฒน์บวกอีก1คะแนน อ่ะขออีก1คนขอ
ไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ
ไม้กวาดดอกหญ้าใช้ทำอะไรคะ
เอาไว้กวาดพื้นบ้านค่ะ
โอเคเก่งมากๆเลยค่ะทุกคนอ่ะพอเพียงครูบวกให้อีก1คะแนนนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวอื่นนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ย ทำแบบทดสอบก่อนเรียน10ข้อผ่าน Google Form นะคะเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์เข้าไปในไลน์กลุ่ม ให้นักเรียนทำนะคะให้เวลา10นาทีพอไหมคะ
ว้าว น่าจะพอข้อละ
พอเนาะ10 ข้อเองโอเค
ข้อละหนึ่งนาที
อ่ะเริ่มทำได้เลยค่ะส่งไปแล้ว เราจะมาเริ่มเรียนกันในเรื่องของทักษะการจัดการในการทำงานบ้านนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ สไลด์เลื่อนไหมคะ ตอนนี้เราจะมาอยู่กันที่หน้าการจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบนะคะ มันจะเป็นกระบวนการทำงานบ้านตามลำดับขั้นตอนนะคะ ซึ่งสามารถสั่งงานติดตามควบคุมแล้วก็ตรวจสอบการทำงาน จนได้ผลงานที่มีคุณภาพช่วยประหยัดเวลาแรงงานและค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ก็คือ เราจะมาดูว่าการจัดการงานบ้านเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะคะ อย่างภาพนี้เห็นไหมคะ เห็นความสำคัญหรือยังคะกับการจัดการในการทำงานบ้านนะคะ อย่างภาพที่เห็นนี่คือ เป็นยังไงคะนักเรียน เราควรที่จะจัดการอะไรก่อน
มัน
ครับ
เละเทะเลย
เละเทะเลยนะครับ แล้วก็ นักเรียนคิดว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะใช้ในการทำความสะอาดตรงนี้ได้บ้างคะ มีอะไรบ้างเอ่ย
ฟองน้ำค่ะฟองน้ำล้างจาน
ฟองน้ำ ฟองน้ำเลยเนาะก่อนอื่นเนาะล้างจานให้เรียบร้อยปัดเก็บกวาดนะคะ ผ้าเช็ดถูออกใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไป เขาบอกว่าการจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบเนี่ยจะมีกระบวนการทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะคะ ก็คือ 1 การวางแผนงาน การทำงานบ้านนะคะ 2 การทำงานบ้านตามแผนที่วางไว้นะคะ 3 ก็จะเป็นการประเมินผลงานนะคะ การวางแผนการทำงานบ้านก็คือเหมือนกับว่าวันเสาร์นี้ เราจะทำอะไรบ้างนะคะ เป็นวันหยุด ตื่นมาเราจะทำอะไรบ้าง เราจะทำอะไรก่อนดีซักผ้าเสร็จแล้วเราจะไปทำอะไรกวาดบ้านก่อนถูบ้านแล้วค่อยไปล้างจานอย่างนี้นะคะ เราก็จะคิดวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าใช่ไหมคะ มันจะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็มีเวลาเหลือที่จะไปทำอะไร ดูทีวีอย่างสบายใจเล่นเกมอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ข้อ2นะคะทำงานบ้านตามแผนที่วางไว้เหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้ การประเมินผลงาน การประเมินผลงานก็คือ หลังจากที่เราล้างจานเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าเอ๊ะล้างสะอาดหรือเปล่า ใช่ไหมคะ กวาดบ้านถูบ้านเสร็จแล้วเราก็มาดูโอเค พื้นบ้านไม่มีเศษคราบอะไร ถือว่า เป็นการประเมินผลงานที่ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูสไลด์ต่อไป แผนการทำงานบ้านที่ดีนะคะ จะมีทั้งหมด4อย่างนะคะ ก็คือ1นะคะก็จะเป็น เรียงลำดับความสำคัญของงาน 2 ระบุวันเวลาแล้วก็กิจกรรมในแผนงาน 3 แบ่งผู้รับผิดชอบในแต่ละงาน 4 กำหนดเครื่องมือให้เหมาะสมกับงานอย่างข้อ 1 ลำดับความสำคัญของงาน อย่างเมื่อกี้ ภาพเมื่อกี้ เราระหว่างกวาดบ้านกับล้างจานเนี่ยเราควรที่จะทำอะไรก่อนกันคะนักเรียน ภาพที่จานกองโตระหว่างล้างจานกับกวาดบ้านเราจะทำอะไรก่อน
ล้างจานครับ
ล้างจาน
ล้างจานก่อนใช่ไหมคะเพราะว่ากองโตเต็มไปหมดต้องรีบล้างจานซะก่อนแล้วค่อยไปกวาดบ้านเนาะ ระบุวันเวลาและกิจกรรมในแผนงานเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ วันเสาร์นี้วันอาทิตย์นี้เราจะทำอะไรเราก็วางแผนไว้แบ่งผู้รับผิดชอบในแต่ละงาน ก็ผู้ปกครองก็อาจจะแบ่งให้เราทำงานอะไรที่มันเหมาะสำหรับเด็กเช่นรดน้ำต้นไม้กวาดบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ข้อที่ 4กำหนดเครื่องมือให้เหมาะสม อย่างเช่นถ้าเราจะกวาดใบไม้หน้าบ้านอย่างนี้เราใช้ไหม เราใช้ ไม้กวาดดอกหญ้าได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าใช้ผิดประเภทเนาะมันต้องเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวใช้กวาดถนนกวาดใบไม้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูการจัดห้องครัว ห้องครัวเนี่ยเป็นเครื่อง เป็นห้องที่ใช้เตรียมอาหารใช่ไหมคะประกอบอาหารจัดวางแล้วก็เก็บสิ่งของเครื่องใช้ในครัวต่างๆเนาะ นี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่าง
ข้าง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 
ค่ะ ทีนี้ การจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ในครัวในตำแหน่งที่เหมาะสมเนาะ2การจัดเก็บอุปกรณ์ประกอบอาหารรับประทานอาหารในห้องครัวที่ล้างสะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้ง 3การจัดเก็บเครื่องปรุงรสข้าวสารอาหารแห้งในห้องครัวหลังใช้งานเปิดฝาขวดหรือภาชนะเครื่องปรุงรสให้แน่นสนิท ก่อนนำไปจัดเก็บ ทีนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ เก็บทุกอย่างขึ้นชั้นมีชั้นมีอะไร แยกประเภทให้เรียบร้อยเวลาเราจะ หยิบจับมาใช้มันก็จะง่ายใช่ไหมคะ น้ำปลาอยู่ตรงไหนเกลืออยู่ตรงไหนน้ำตาลอยู่ตรงไหน เอาออกมาใช้แล้วก็ปิดฝาให้สนิทน้ำปลาเราก็ปิดให้สนิทส่วนน้ำตาลใช่ไหมถ้าเราเปิดไว้เป็นไงมดขึ้นนะคะใช้เสร็จแล้วเราก็ต้องปิดฝาให้สนิทนะคะ อ่ะทีนี้ เรามาดูการจัดตู้เย็นมันอยู่หน้าการจัดตู้เย็นไหมคะนักเรียนของนักเรียน เห็นไหมคะ
ขึ้นครับ
ขึ้นเนาะ
เห็นครับ
โอเคอ่ะตู้เย็นเนี่ยเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ ใช้เก็บรักษาอาหารคงความสดไว้และไม่เน่าเสีย ในระยะเวลาหนึ่งเพราะรอการนำมาประกอบอาหารใช่ไหมคะการใช้ตู้เย็นเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพทำได้โดยไม่เปิดตู้เย็นบ่อยๆละลายน้ำแข็งในช่องแข็งทุก 1-2 สัปดาห์ทำความสะอาดชั้นวางต่างๆในตู้เย็นเสมอและจัดวางอาหารให้เป็นระเบียบตามอุณหภูมิที่เหมาะสมในช่องและชั้นวางภายในตู้เย็น เพราะอาหารแต่ละชนิดเนี่ยมีความทนทานต่อความเย็นต่างกันใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูหมายเลข1ช่องที่1ช่องฟิต ใส่อะไรบ้างคะช่องฟิต พวกเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะอะไรอีกคะอาหารที่ต้องการความเย็นจัด
ถูก
ๆไอศครีมอย่างนี้ได้ไหม
ค่ะ น้ำแข็ง
ทีนี้ช่องที่2ช่องใต้ช่องฟิตเรามาดูพวกนี้ก็จะใส่เป็นพวกอาหารหมักนะคะ อาหารพร้อมทานพร้อมปรุงนะคะ พวกไส้กรอก อะไรพวกนี้นะทีนี้เรามาดูช่องที่3ช่องธรรมดา ช่องธรรมดาก็จะใส่พวกนม น้ำเครื่องดื่มต่างๆนะคะ
ขนม
ทีนี้
ต่าง
เรามาดูช่องที่4ใส่อะไรคะช่องที่4ผักผลไม้ ช่องที่5ก็คือช่องตรงฝาประตู ตรงนี้เราจะใส่อะไรคะส่วนใหญ่เลยที่เห็นทุกบ้านเลยคืออะไรคะ ไข่ใช่ไหมคะไข่ไก่แยมเครื่องปรุงรสบางชนิดนะคะ ที่ต้อง
เครื่องดื่ม
ใช่ค่ะ ทีนี้เรามาดูการจัดตู้อาหารตู้อาหารเนี่ยเป็นตู้ที่ใช้เก็บอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราการเสิร์ฟ พวกอาหารแห้งนะคะ เช่นหอมกระเทียม อาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวุ้นเส้นนะคะ ตู้อาหารส่วนใหญ่จะทำมาจากอลูมิเนียมนะคะ มีประตูเปิดปิดได้นะคะ ช่วยป้องกันมดแมลง มาไต่ตอมอาหาร ทีนี้เรามาดูว่า ช่องบนสุดเนี่ย ใส่อะไรนะคะช่องบนสุดเราก็จะใส่พวก มาม่าปลากระป๋องนะคะ พวกเป็นอาหารแห้งเนาะ ส่วน ช่องที่2นะคะ ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็น จะใส่พวกเครื่องปรุงน้ำปลาเกลือน้ำตาลนะคะ ช่องที่3ถัดลงมาอีกก็จะเป็นวางอาหารพร้อมทานนะคะ อาหารปรุงสุกใหม่ที่เราจะพร้อมทานพร้อมเสิร์ฟเราจะอยู่ในช่องนี้ ส่วนช่องสุดท้าย จะเป็นจานชามภาชนะอะไรที่มีน้ำหนักมากนะคะถ้วยจานชามแก้วนะคะ เราจะไว้ในช่องสุดท้าย ทีนี้เรามาดูการจัดโต๊ะอาหาร การจัดโต๊ะอาหารเนี่ยเป็นการบริการในบ้านนะคะ ที่ช่วยแบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัวทำให้อุปกรณ์ รับประทานอาหารเนี่ยเป็นระเบียบพร้อมใช้งาน แล้วก็ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการรับประทานอาหารด้วย แต่ ที่บ้านเราอาจจะไม่ได้มีโต๊ะอาหารเนาะ แบบนี้แต่ว่าเราก็เรียนไว้เพื่อรู้นะคะ แบบสากลเนาะว่าเขาทำยังไง ว่าเขาจัดยังไงนะคะทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดโต๊ะอาหารแบบสากลก็จะมีจาน ช้อนส้อม แก้วน้ำผ้าเช็ดปาก ผ้าปูโต๊ะนะคะ มีผ้ารองจานด้วยนะคะ ขั้นตอนการจัดโต๊ะอาหารนะคะ ก็จะมี1ผ้าปูบนโต๊ะอาหาร ถ้ามีผ้ารองจานให้วางบนผ้าปูโต๊ะ 2 วางจานข้าวบนผ้ารองจานตามจำนวนผู้รับประทานอาหาร 3 วางช้อนไว้ด้านขวาและวางส้อมไว้ด้านซ้ายของจาน บนผ้ารองจาน 4วางแก้วน้ำทางขวามือเยื้องไปด้านบน 5วางผ้าเช็ดปากไว้บนจานข้าวหรือทางขวามือ วางกับข้าวไว้กลางโต๊ะอาหารและก่อนรับประทานอาหารเนี่ยให้คลี่ผ้าเช็ดปากไว้บนตัก แล้วจึงตักข้าวเสิร์ฟบนจานข้าว อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างขั้นตอนการจัดโต๊ะอาหาร อาจจะเป็นการจัดโต๊ะในโรงแรมนะคะในร้านอาหารเขาก็จะจัดประมาณนี้นะคะก็ให้นักเรียนเรียนไว้เพื่อรู้เนาะเพราะว่าเผื่อว่าในอนาคตอาจจะได้มีโอกาสได้ไปทำงานในโรงแรมหรือว่ามีโอกาสได้เข้าไปรับประทานอาหารในโรงแรม5ดาวนะคะก็เรียนรู้ไว้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบเพียงเท่านี้แต่ว่า เหมือนอย่างเมื่อเช้าที่ครูแจกใบงานไปใช่ไหมคะ ครูแจกใบงานไปครูจะให้จับกลุ่มกับเพื่อนที่บ้านใกล้กันนะคะกลุ่มละ3คนก็จะได้ประมาณ5กลุ่มเนาะก็จะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันศึกษาเรียนรู้เรื่องทักษะการจัดการในการทำงานบ้านนะคะจากใบงานที่ครูมอบให้เมื่อเช้า แล้วก็จะมีใบความรู้ เนาะศึกษาจากใบความรู้หรือนักเรียนอยากจะค้นเพิ่มเติมจากในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ส่งครูสัปดาห์หน้าพร้อมกับรับใบงานใหม่เนาะ ครูก็จะอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะในสัปดาห์หน้านะคะเกี่ยวกับใบงานเนาะ โอเค สำหรับสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ในสัปดาห์ถัดไปเนาะเราก็จะเรียนกันในเรื่อง การทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารนะคะเดี๋ยวเรา เจอกันในสัปดาห์หน้าเนาะครูก็จะแจกใบงานเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เข้ามาเรียนอาจจะเป็น เรียนออนไลน์หรือว่าจะเป็น on hand นะคะเดี๋ยวครูจะแจ้งอีกทีในกลุ่มไลน์นะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาใบงานในสัปดาห์ที่แล้วมาส่งใช่ไหมคะทั้งหมด กลุ่มนี้มี3คนใช่ไหมคะ มี5ข้อนะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะคะสำหรับข้อที่1นะคะ ทักษะการจัดการในการทำงานบ้านหมายถึงอะไรนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นกระบวนการทำงานบ้านตามลำดับขั้นตอนอย่างเป็นระบบใช่ไหมคะข้อที่2เพราะเหตุใดจึงต้องใช้ทักษะในการทำงานบ้านนะคะก็คือเพื่อให้ทำงานบ้านได้ครบถ้วนใช่ไหมคะตามความต้องการสำเร็จตามเป้าหมายในภาวะในภายในบ้านนะคะทำให้ประหยัดเวลาอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคทีนี้ข้อที่5เขาบอกว่าการสรุปผลการทำงาน มีประโยชน์ต่อการทำงานบ้านอย่างไรใช่ไหมคะก็คืออาจจะช่วยให้เราทราบประสิทธิภาพการทำงานของตนเองปัญหาและอุปสรรคที่ทำในการทำงานไม่สำเร็จเพื่อที่จะได้หาแนวทางแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงต่อไปใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์เนาะ โอเค เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวทีนี้อันนี้ก็จะเป็นใบงานในสัปดาห์หน้านะคะครูก็จะมอบให้เลย ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ